ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบต OPPO R17 Pro นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ยับมานะครับ เวลาถอดผมจะไม่ให้มันแตกออกจากกัน เพราะว่าตัวนี้ผมจะเปลี่ยนแต่แบตนะครับผม เอ่อ แล้วก็ไล่แซะขอบฝาหลังนะครับ ฝาหลังตัวนี้มันแตกมาเยอะนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้เป่าลมร้อนนะครับ แล้วก็แซะเลยนะครับ มันจะออกง่ายนะครับ ถ้ามันแตกมาเยอะขนาดนี้นะครับ แต่เพียงระวังก็ค่อยๆแซะนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าฝาหลังมันไม่ได้แตกมาขนาดนี้มันก็จะแซะง่ายนะครับ แต่ผมพยายามไม่ให้มันแตกออกจากกัน และผมก็จะใช้ฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ แปะทับกันรอยแตก เพื่อให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับ จะเป็นท้ายคลิปเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยครับให้เพื่อนๆนะครับขันน็อตชุดด้านบนให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าชุดใส่แพแบตเนี่ยมันจะอยู่ช่วงด้านบนนะครับ และน็อตเนี่ยมันจะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆสามารถปนกันได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้น่าจะหล่นมายับเลยนะครับ หน้าจอเป็นเส้นด้วยนะครับ แล้วก็แซะตรงฝาหลังมันจะมีตัวปิดบอร์ดอยู่ด้านบนที่ผมชี้ชี้ไว้เมื่อกี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นใส่แพแบตนะครับเพื่อนๆ เราตัดไฟก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวรัดแบตนะครับ มันจะมีอยู่ซ้ายและขวา ดึงมันเอาออกมาก่อนเพื่อเราจะเอาแบตออกนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนติ๊กเกอร์นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆแซะมานะครับ แล้วก็ดึงแบต แบตตัวนี้ครับแพงนะครับผม เพราะว่าผมใช้เป็นงานแท้เลยนะครับ เพราะว่างานทั่วๆไปไม่มีนะครับ ผมไปหาซื้อไม่มีนะครับ ผมก็ไปได้เป็นงานแท้นะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นของเพื่อนผมนะครับ ผมก็เลยเอามาทำการรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ถ้าเราเอาแบตตัวเดิมออกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เพื่อนๆไปหาซื้อแบตที่ไหนมาได้ก็เอามาใส่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่นะครับ ก่อนใส่เพื่อนๆก็ลองทำการชาร์จดูนะครับ หรือว่าลองเปิดเครื่องดูว่าแบตมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เครื่องตัวนี้แบตเอ่อมันดับมาเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเครื่องบอกว่าพอเราชาร์จปุ๊บมันเล่นได้แวบเดียวนะครับ อันนี้ ผม ก่อน ที่จะผมจะแกะเครื่องนะครับ เปิดมาไม่ติดเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้มันน่าจะ ตามสภาพนะครับ เพราะว่าฝาหลังก็ยับมาเลยนะครับ มันอาจจะหล่นมานะครับ ทำให้หน้าจอเป็นเส้นด้วยนะครับ แล้วก็ ปิดฝาบอร์ดชุดบนนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ ฝาหลังตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัดเอานะครับ ปิดความชั่วร้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใช้เป็นเครื่องตัด ไฮโดรเจลนะครับ ตัดเป็นลายการ์ตูนนะครับ เพื่อไม่ให้ มันเห็นรอยแตกนะครับเพื่อนๆ จะได้สวยๆนะครับ เพราะว่าฝาหลังตัวนี้ผมไม่ได้เตรียมแล้วก็ไม่ได้ไปหาซื้อ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ลงกาวนะครับ แต่ผมแปะกับตัวเครื่องมาก่อนเพื่อเวลาเราติดฟิล์มมันจะได้ง่ายๆนะครับ แปะทับไปเลยนะครับผม อย่างน้อยๆมันก็สวยกว่าเดิมนะครับ เพียงแค่ใช้ตัวเก่า แล้วก็แปะทับมันเลยนะครับผม ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเราใช้แบบ เห็นนะครับ อย่างนี้ มันก็ยังไม่เห็นนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ปิดทับไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ แซะฝรั่งออกก่อนนะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับผม อย่างน้อยๆเป็นแบตก็ใช้ได้ เพราะเจ้าของเครื่องบอกว่า เวลาเล่นนะครับ ต้องชาร์จแบตอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชาร์จนะครับ เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดับนะครับ ต่อมาผมก็จะลงกาวไปเลยนะครับผม เพราะว่าลองประกบแล้วมันสนิทนะครับ เพียงแค่นี้ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ความร้อนเป่านะครับ เป่าให้ฟิล์มมันติดกับตัว ฝาหลังนะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มให้ไปด้วยนะครับ ฟิล์มตัวนี้ผมก็ใช้เทียบเอานะครับ ใช้เป็นของ vivo วาย สิบสอง สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบห้า เนี่ยครับ มันใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ขอบเครื่องตัวนี้โค้งก็ไล่น้ำยานะครับ ให้มันสวยงามนะครับผม พอเราลงกาวไปแล้วก็แปะนะครับ แปะเทปรอให้กาวมันแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพียงแค่นี้ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำไม่ได้ก็ ลองไปหาติดต่อร้านนะครับ ให้ร้านทำให้นะครับ เพื่อเพื่อนๆเออดูคลิปแล้วนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเพียงแค่นี้ก็สวัสดีนะครับ